บลิ๊งค์ไทยแต้มบุญสูงเจอลิซ่าตอบกลับแบบนี้หลังเอ่ยขอเป็นแฟนเดินตามความฝันของตัวเองจนได้เดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกวง blackpink สำหรับศิลปินสาวคนเก่งลิซ่าลลิสามโนบาลสมาชิกชาวไทยของวง blackpink ที่ตอนนี้ชื่อเสียงโด่งดังไปไกลถึงระดับโลกแล้วการันตีด้วยผลงานมากมายของเธอทั้งเพลงทั้งพรีเซนเตอร์ต่างๆหยิบจับอะไรก็ปังเป็นพลุแตกแม้จะดังเป็นซุปตาระดับโลกแต่ยังคงน่ารักเป็นกันเองวางตัวดีเสมอต้นเสมอปลายไม่แปลกใจที่ใครๆก็รักและพร้อมสนับสนุนล่าสุดมีโมเมนต์น่ารักน่ารักลิซ่าพูดคุยตอบกลับบลิงทั่วโลกผ่านวีเวิร์สและหนึ่งในนั้นคือมีแฟนคลับชาวไทยที่ได้ร่วมพูดคุยพร้อมเอ่ยขอลิซ่าเป็นแฟนงานนี้สาวลิซ่าก็ได้ตอบกลับอย่างน่ารักว่าผ่านด่านลีโอก่อนนะและลีโอก็ไม่ใช่ใครที่ไหนคือแมวสุดเลิฟของลิซ่านั่นเองจ้าสมกับเป็นทาสแมวตัวยงเลยละจ้าขอบคุณที่รับชมก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ